1,000 baht for the winner for this fight. Red corner ครับ มาสเตอร์เทวิน บุญธรรมครับ ขึ้นไปถอดมงคลให้กับมะนาวครับ แต่ขอบคุณครับอาจารย์เทวินครับ อาจารย์เทวินมาดูแลมะนาวครับ ที่มุมน้ำเงินครับ ผู้ใหญ่จุก หัวหน้าคณะของศิษย์ผู้ใหญ่จุก หรือว่าอาเตโยครับ ขึ้นไปถอดมงคลให้กับวานิดา 1,000 บาทสำหรับผู้ชนะครับ ใครจะได้รับมาติดตามเกมความมันของศึกไก่ไฟได้ครับ วันนี้ครับ ยกที่ 1 ครับ รางวัลครับ เชิญที่สวิตบรรยายครับ
คู่นี้
ครับ เชิญ
เอ้ย
ที่สวิตเลยครับ
เอ้ย ไปเรื่อยๆ ลูก เอ้ย เอ้ย
ขอบคุณครับอาจารย์เทวินนะครับ มีรางวัลปลอบใจให้น้องมะนาว
เอ้ย
500 บาทนะครับ ขอบคุณนะอาจารย์เทวิน เอาเลยนะครับ นอกจากว่าน้องมะนาวได้ 500 บาทแล้ว
ไม่ต้องไปห่วงคอกางเกง
ได้ 1,000 บาท
เอาดีๆ ลูก ดีๆ
ได้ 1,000 บาทนะ เป็นรางวัล
ใกล้ๆ ใกล้ๆ ลูก
โดยบริษัทไทยพร็อพเพอร์ตี้บิสเนสจำกัด บิสเนสเซ็นเตอร์
ครับ
เอ้ย ใกล้ๆ ลูก เอ้ย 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 เย้
เป็นรางวัลพิเศษ
ไม่ต้องตกใจลูก ไม่ต้องตกใจ
น้ำเงินจากจังหวัดตากนะครับ
ใกล้ๆ นะ
แต่ถ้ามุมไหนชนะ มีรางวัลพิเศษ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
รางวัลพิเศษของมะนาวเลยครับ อาจารย์เทวินมอบให้
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ยกที่ 1